โอเคครับก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมในรายการ TaroMinecraft นะครับผมและตอนนี้เราก็มาเล่น Bed Wars นะครับผมกับพี่เอิร์ธสองพันสิบเจ็ดนะฮะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปหาเซิร์ฟเล่นกันเลยดีกว่าปะเอิร์ธมาเลยเอิร์ธมาโอเคเดี๋ยวตอนนี้ไปหาเซิร์ฟเล่นกันนะครับ เพื่อนเอิร์ธเพื่อนเอิร์ธไปเลย
วิ่งแบบมีสติ
วิ่งแบบไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางไหน
อยากให้มันมีเท
นี่นี่นี่ เอเลจี้ ปุ้ง ว้าว มา สีขาวไปเอิร์ธสีขาวสีขาว
เออ
เหมือนปวดตด <laughs> เหมือนปวดตดเนี่ย กูจะขี้แล้วอย่ามาห้ามกูกูปวดขี้ ไม่ต้องทำมาเป็นอื้อหือบีบนู่นบีบนี่หรอกนะ ตอนนี้คนได้แปดคนแล้วนะครับผมเหลือเวลาอีกห้าสิบวิจะเริ่มเกม
ไม่อยากเล่นด่านที่มันมีฝนนะ เอฟ พี เอส เอฟ พี เอส มันตกรัวๆเลย
มันมีฝนเหรอ
มี
ไม่มี
มี
ไม่มี
มันจะเถียงกูดิ
มึงก็ปิดฝนเลยยากเลยวะ
มันกดตรงไหนวะ
ไม่รู้อยู่ดีๆกูก็ปิดฝนได้
หม้อเป็นเทพเจ้าเป็นเทพเจ้าทองแล้วมึง
เอาจริงๆกู เอ้า ไหนวะกูจำไม่ได้วะ
กูไปเสียกูจะเหี่ยงไม่เหี่ยง
จำไม่ได้ฝนอะ นี่ ไม่ปุ่มบังคับ ไม่ ไม่ไม่ เอ้า ไม่เลย โอ้โหมันแม่งเดินยังไวเลยวะ จะเอียดเกือบตกอีกแล้วไหมล่ะ ปิดฝนตกหรือของเราไม่ตกอะเราปิดไว้ ไม่รู้จำไม่ได้ปิดตรงไหน เพลงเสียง ระบบสอดแนมสนทนา กราฟิก frame rate ไม่จำกัด โอเค เอาเอิร์ธเฮ้ยเดินบ้างดิ
เจออะไรปิดให้หมด เอส เอส ไม่จำกัด ฮอต โอเคมาอะไรแล้วกันนะเออเรียบร้อย เอฟ พี เอส อยู่ที่หนึ่งครับผมจังหวะนี้
โอ้โห เอฟ พี เอส มึงยิ่งกับคอมกูอีกอะ
โอ้ยบินได้ ไอเอสบินได้เฮ้ยเดี๋ยวกูหลุด
โหลด ยังไง
อย่า
หล่น
อย่าหลุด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  อย่าหลุดอย่าหลุด หลุด
ไม่ทัน
บินครับ
มึงจะเกิดทำไมมึงไปขนาดนั้นเลยวะแป๊บเดียวหลุดละ
ก็กูจะเดินตามมึงแต่มันปรากฏว่ามันบินลอยข้ามอากาศอยากได้อาการดูดาวในจีจี
คล้ายๆแบบไม่ได้เล่นอ่ะ
โอ้ยพอมาบล็อกอินแม่งโคตรลื่นเลย ออกเล่นเนี่ยโห แบบ โอดินลงโทษกูบอกเลย
อ้าว กลางอยู่นู่นนี่ว่ะไอชิบหายกูต่อไปไหนของกูอะ กูเอ๋ออะไรเนี่ย
หยาปัญญาอ่อนเนี่ย มาเร็ว
<laughs> กูต่อไปนู่นเลยกลางอยู่น่ะโปเฮียอ่านโปตายเด็
เอ้ย สร้างเซิร์ฟใหม่เฮ้ยเข้าห้องใหม่เข้าห้องใหม่
แป๊บนึงแป๊บนึงอุ้ยเฮียแม่งโปกูว่าแล้วทำไมต่อบล็อกไว มาเด้เปอโปอะ เดี๋ยวขอแลกไม้แป๊บ เดี๋ยวโปเจอได้กูจะตีตีโปตกหิว มาโปไปไหนโปอะวิ่งมาตีให้ตายเลย มาเด้มีไม้นะเว้ยอุ้ยเชี่ยเกมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไป let's go
อืมอื้อหือจังหวะนี้ลื่นมาก เอฟ พี เอส พุ่งไปที่ห้าร้อยกว่าเลย
ห้าร้อยเลยหรือ
มั่ว
มาเด้อเดี๋ยวจิบก็ตกมาเด้อ
เอฟ พี เอส ตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบกว่า
ควายเออดิ เออไปเลย
ๆว่ากูทำไมเนี่ยฮะฮะฮะ
อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเยอะ เยอะวันมะรืนถ่ายคลิปมันเปล่า
อืมกูวาร์ปได้กูวาร์ปได้เอาไงก็กู อ้าวตกทั้งคู่เลยกู
วันมะรืนถ่ายคลิปเปล่า
ฮะ
วันมะรืนถ่ายคลิปเปล่า
คลิปอะไร
เออไปเที่ยวอ่ะ
ได้โอเคนะครับผมเดี๋ยวคอยติดตามรับรับชม คลิปที่ผมกำลังจะลงนะครับผม ในวันปลืนนี้นะครับผมปลืนนี้เท่านั้นเอ้าไอ้เหี้ยแล้วเพื่อ
เดี๋ยวไปซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อขาตั้งกล้องเย็นเลย
เอ้ยแล้วเตียงเตียงอยู่ไหนอะ
ฮะ
เตียงอยู่ไงอะ เช็คเค
ไม่มีเตียงดีแล้ว
เอาดิกูเอาตัวคุมเตียงอะ
เรา เราเคยเจอมันบั๊กเอ้ยมันโปรไอ้เหี้ย บล็อกที่มันกันในเขาเรียกว่าอะไรบล็อกที่มันกันเตียงมันไม่สามารถทุบได้แล้วเหอะ ความมันบั๊กอะ เกมมันโคตรเทพกูบอกเลยอืม
มาเด้ทุบเด้อเด้อ
เล่นเกมโนแก๊ป
มาดิมาดิวายตกไปตายซะ
เอาเหอะ โอ้ยเชี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ พี เอส ไปที่ห้าสิบเลย โอ้โห แค่แค่ เอ้ยตอนนี้สามสิบสี่สิบโอ้โหสุดยอดนะครับ
เป็นไงอยู่คนเดียวก็เฟี้ยวได้ เป็นไงค่าโปรโคตรโหด นี่ เดี๋ยวก็คราฟดาบทองก่อนดาบทองมันตีแรงดิ
คุย
แต่ดาบเหล็กมันกระเด็น รู้ได้ไงว่า เอฟ พี เอส อยู่สูงๆอ่ะ
อืม
ไอ้ที่นี่มันก็มาต่อบล็อกขวางกูอีก
อะไรนะ
รู้ได้ไงว่า เอฟ พี เอส มันอยู่สูงๆอ่ะ
เราเปิดแฟบอยู่
ไม่ใช่ ที่เองบอกว่าเองเล่นเกมเปียโนอ่ะ
คือ
ก็ที่เองบอกว่าเองเล่นเกมเปียโน เอฟ พี เอส อยู่ที่ห้าสิบอ่ะ
เอฟ พี เอส อยู่ที่ห้าสิบนั่นก็คือในไอ้ Minecraft เอฟ พี เอส ห้าสิบ
ขนาดนั้นเลย
อืมเมื่อกี้ตอนนี้ เอฟ พี เอส แม่งตกเหลือหนึ่งสุดยอดล่าไม่มีคอมเครื่องไหนทำได้ไม่มีคอมเครื่องไหนทำได้ยกเว้นคอมเครื่องกู
ไปตายซะ ตายไป อู้เขาเรียกว่า
ก็อัดคลิปอยู่
บุกฐานด้วยตัวคนเดียว นี่ บุกฐานด้วยตัวคนเดียว ไม่ต้องหนีสัตว์
เดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะรู้ว่าหน้าที่ทาโร่ไมค์ครับมันเป็นยังไงตอนไปทัศนศึกษาเห็นหน้าอย่างนั้นเห็นหน้าอย่างนั้นแล้วเลือกเกมที่หนึ่งเร็วมากเร็วมากโอ้
กูจะป้องกันฐานกู มาดิ สัตว์ มา อุ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้โห
มา ไอ้สัตว์ มา กูไม่เคยกลัวหรอก กูก็มีบล็อก กูไม่เคยกลัว ว้า เป็นไง ยังไงก็ได้ตีสักเตียงหนึ่ง ยังไงก็ได้คะแนนวะ
ภาพภาพมันยังภาพมันยังไม่โหลดเลยเนี่ยกูยืนอยู่อย่างนี้เป็นชาติ
ใช่เลย ภาพยังไม่โหลดอีก
เออ
กูออกมาเนี่ยภาพโหลดทั่วแมปเลย
กูยังไม่โหลดเลยเนี่ยกูยืนอยู่นิ่งๆเลยเห็นไหม
อืม
อันนี้เล่นเป็นโนอยู่
ยอดจริง เดี๋ยวค่อยดูนะครับ
เล่นเป็นโนอยู่
รับชมคลิป ได้ ได้ ได้ดูแน่นอนหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะถ่ายหรือไม่นะ
วันมะรืนเนาะหรือไม่ก็เฮ้ยอัดวันมะ
วันศุกร์นะครับ ตอนวันศุกร์นะฮะ
อัดวันมะรืนอัดวันมะรืนลงสักวันเสาร์
โอเค อาจจะลงวันเสาร์ก็ได้นะผม แต่ผมอัดวันศุกร์นะฮะ วันนี้ก็วันพุธ โอ้
อุ้ยเยี่ยมมาก
รออีกนาน
ใช้เพชรไหมเยี่ยมกูดไปโก
รออีกนานนะครับผม โอเค สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แต่รับคอยรับรอรับชมได้นะครับ
อ๋อไม่
คลิปที่ผมจะเอามาให้ดูนะครับผมการไปทัศนศึกษาของผมนะครับ
มึง
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ